คณิต 1 A level ปี 66 ข้อที่ 16 นะครับ น้องๆ ข้อนี้ก็เป็น ตรีโกณมิติแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้ใช้สูตรอะไรเลยเนาะเรามาดูโจทย์กันนะครับ เขาบอกว่ากำหนดทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก A B C D E F G H ในระบบพิกัดฉาก 3 มิติ มีจุด B จุด C จุด F นะครับ มาให้ในรูปเนาะเนี่ยเดี๋ยวเขามีในรูปเขาบอกมาให้ แล้วก็ เขาลากเส้น AC นะ AC ก็คือเส้นนี้นะครับ AC แล้วก็ CE นะเขาลากมาให้ จะได้มุม ACE เป็นมุมเซตาดังรูป คือข้อนี้ มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยม 3 มิติ แต่ว่าเส้นที่เขาลากอ่ะมันจะทะแยงนิดนึง มันจะเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมที่พาดอยู่ข้างในตรงกลางกล่องอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยๆดูนะ คำถามคือค่าของเซกเซตา ตรงกับ choice ไหนนะครับ โอเค เราไม่ต้องไปตกใจตรงเซกเซตานะ เรามาดูตรงนี้ก่อนว่า สิ่งที่เราสนใจคือมุมเซตาถูกป่ะ มุมเซตามันอยู่ตรงนี้นะตรงนี้ก็คือระหว่างเส้นทะแยงมุมฐาน กับเส้นทะแยงมุมด้านข้าง นะทำมุมกันเซตา โอเคทีนี้เรามาอ่านมิติของกล่องก่อนนะครับ เชื่อไหมว่ามีน้องๆหลายคนที่ เวลาเจอแกน x y z เจอภาพ3มิติเนี่ย มีความมึนพอสมควรละนะครับ ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆอ่านเนาะ รูปนี้เป็นรูป3มิติที่มีแกน x เนี่ยจริงๆแล้วแกน x เหมือนพุ่งออกมาเนี่ยจากจอนะพุ่งออกมาจากจอ แล้วก็ y กับ z เนี่ยเป็นเหมือนแผ่นกระดาษนะเป็นเหมือนแผ่นกระดาษเรียบๆแล้วก็แกน x เนี่ยมันก็พุ่งออกมาจากจอประมาณนี้ นะฮะเป็น3มิติก็คือมีกว้างมียาวมีลึก โดยที่วิธีการอ่านพิกัดนะครับวิธีการอ่านพิกัดเนี่ยเราจะเริ่มจากจุด 0 0 0 นะจุด O ตรงเนี้ย เวลาเขาอ่านพิกัดนะอย่างเช่นครูก๊อบอ่านพิกัดของจุด B ให้ฟังดูนะพิกัดของจุด B นะ ตำแหน่งแรกอ่ะตัวแรกคือ x นะก็หมายถึงว่าเลข1เนี่ยมันจะเป็นระยะตามแกน x ตามแกน x แล้วพอมันเป็นบวกเนี่ยก็จะนับมาทางนี้ทางนี้คือบวก x แต่ถ้าเกิดว่านับถอยเข้าไปข้างในอ่ะตรงนู้นจะเป็นลบ x นึกภาพออกไหมเวลาเราอ่านแกนนะเนาะ ดังนั้นเลข1ของจุด B แปลว่าอะไรฮะแปลว่าจุด B เนี่ยมันนับมาทางแกนบวก x นะครับ1หน่วย ทันไหมเลข1แปลว่าออกมา1หน่วย ต่อมาตัวที่2คือ y นะครับก็คือเป็นระยะที่เดินจากจุด00เนี่ยไปในทิศของแกนบวก y แกนบวก y เนี่ยถ้านับไปทางเนี้ยมันจะเป็นบวก y แต่ถ้านับถอยไปทางซ้ายมันจะเป็นลบ y มันจะเหมือนแกน x อะนะครับแต่ว่าขวาเป็นบวกซ้ายเป็นลบดังนั้นถ้าตัวเลขมันคือ1ก็แปลว่าต่อจากปลายตรงนี้ นะต่อจากปลายเมื่อกี้นะให้นับไปทางขวา1หน่วย นะครับ1หน่วยก็จะมาเจอจุดนี้นะจุดนี้ ดังนั้นตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือระยะที่เราจะวัดตามแกน z ตามแกน z ก็คือขึ้นข้างบนเนี่ยจะเป็นบวก z ถ้าลงข้างล่างเนี่ยจะเป็นลบ z แต่จะเห็นว่าตัวสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเลข0เห็นปะ เลข0แปลว่าไม่ขึ้นไม่ลงก็คือมันก็จะอยู่บนระนาบอันเนี้ยเหมือนเดิมนะครับอันนี้จะเป็นระนาบนะเขาก็จะเรียกอันนี้ว่าระนาบ x y นะครับไม่ขึ้นไม่ลง นะ รู้จักระนาบเนอะระนาบคือเป็นแผ่นๆเนาะอย่างเงี้ยอันนี้คือระนาบ วาดอย่างนี้อาจจะมองเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครูก๊อบวาดซ้อนเหมือนกระดาษซ้อนกัน2แผ่นนึกออกปะ เห็นไหมว่านี่คือระนาบนะครับเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นระนาบ x y อย่างนี้นะ ดังนั้นวิธีการอ่านจุดแต่ทุกจุดเนี่ยก็จะอ่านเหมือนกันก็คืออ่านเป็น x y z x ก่อนแล้วก็ y แล้วก็ z นะครับพิกัดในแต่ละตัวความหมายมันก็คือเดินตามแกน x แกน y แกน z ดังนั้นเรามาดูตรงนี้ มาดูพิกัดของแต่ละอันที่เขาให้มานะที่เขาให้มา เริ่มต้นจากจุด A นะ A กับ B เนี่ยมันอยู่ในแนวเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าจุด A เนี่ย มันคืออะไร เดินตามแกน x คือ0ใช่ไหม นะเดินตามแกน y คือ1เดินตามแกน z คือ0อ่านพิกัดได้ไหม นะฮะก็คือมันอยู่บนแกน y อย่างเดียวเลย นะ ก็ออกมาทางขวานี้1หน่วยนะตรงนี้1หน่วยนะครับ ทีนี้ ต่อมา พิกัดของ B เรารู้แล้วนะพิกัดของ C เรารู้แล้วเรามาดูพิกัดของจุด D นะจุด D เดี๋ยวครูก๊อบเขียนก่อนนะ เมื่อกี้ A คืออะไรนะ A คือ0 1 0 จุด D คืออะไรฮะ จุด D เนี่ย มันอยู่ตรงกับจุด C ใช่ไหมอยู่ตรงกับจุด C ก็แสดงว่า เขานับออกมาทางแกน x 0 หน่วยคือไม่ขยับออกมาในแนว x เลยแต่ว่าเดินไปทางแกน y นะฮะ มันตรงกับอันนี้ใช่ไหมอันนี้ y มันคือ2แสดงว่าจุด D เนี่ยมันก็วัดตามระยะแกน y 2 หน่วยเหมือนกัน ส่วนแกน z เป็น0เพราะว่ามันไม่ขึ้นข้างบน นะ มันก็จะได้ระยะประมาณนี้ โอเค ดังนั้น เวลาวัดขึ้นมาข้างบนนะฮะขึ้นมาข้างบนเนี่ยตัว e เนี่ย ตัว e เนี่ยมันจะตรงกับจุด F ซึ่งอยู่ในระนาบเดียวกันฉะนั้น เท่ากับว่าเขาวัดขึ้นมาจากตรงนี้เป็นระยะเท่ากันถูกปะในแนว z ดังนั้นถ้า f เนี่ยมันมีค่า z คือ2หน่วย ถ้า F มีค่า z คือ 2 หน่วย ตัว E ก็ต้องมีค่า z สูงขึ้นมา 2 หน่วยด้วย นะครับ ส่วนแกน x ก็เป็น 0 นะครับ แกน y ก็คือ 2 ลองอ่านดูนะ ลองฝึกอ่านแกน 3 มิติดูนะครับ ถ้าอ่านคล่องๆจะดีมากนะฮะ อ่ะโอเคครูก๊อบสนใจแค่นี้ <laughs> จุดอื่นเราไม่เอาครูก๊อบอ่านให้ก็ได้อ่านไว้เผื่อน้องๆจะฝึกอ่านนะครับ ว่าจุดไหนมีพิกัดเป็นอะไรเนาะจุด G นะฮะจุด G เนี่ย มันอยู่ตรงกับอะไร มันอยู่ตรงกับ B เพราะฉะนั้น x เป็น 1 y เป็น1นะฮะ x เป็น 1 y เป็น 1 แล้วก็ z เป็น2นะฮะจุด H จุด H เป็นยังไงครับ จุด H เนี่ยมันอยู่ตรงกับจุด C นะฮะก็ x 1 หน่วยนะครับ y 2 หน่วย z 2 หน่วยครับ แล้วมันจะได้ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ย มันบอกความแตกต่างระหว่างจุด สเกลพวกนี้มันจะบอกระยะทางระหว่างจุด 2 จุด เรามาค่อยๆดูกันไหม นะยังไม่เข้าโจทย์นะ อันนี้ฝึกอ่านสเกลอยู่ อย่างเช่น ถ้าเราดูจุด B ไปหาจุด C เนี่ย นะฮะ ระยะเนี้ยมันเป็นระยะตามแกน y y ตอนแรกเป็น 1 y ตอนหลังเป็น 2 แสดงว่า B ไป C มันจะห่างกัน 2 หน่วยใช่ไหม ทันไหมฮะ y ตอนแรกเป็น 1 y ตอนหลังเป็น 2 นะครับไม่ใช่ 2 หน่วยครับ ตัวที จะบอกว่า จาก 1 ไป 2 มันห่างกัน 1 หน่วยใช่ไหม ถูกไหมครับ อันนี้ถูกแล้วนะB ไป C เนี่ยมันเปลี่ยนจาก y 1 เป็น y 2 y เท่ากับ 2 ดังนั้นส่วนต่างของระยะนี้ก็คือ 1 แปลว่า A ไปหา D ก็ต้องยาว 1 หน่วยด้วย ถูกปะเพราะมันขนานกันไง มันเป็นรูปทรงที่ขนานกัน นะครับ เราได้ระยะตรงนั้นเป็น 1 ต่อมา เรามาดู C กับ D บ้าง นะ C กับ D เนี่ยมันมีการเลื่อนตำแหน่งออกมาตามแนว x ตามแนว x ใช่ไหม ตอนแรก x เป็น 0 มาถึงจุด C x เป็น 1 แสดงว่าระยะตรงนี้ ก็คือ 1 หน่วยเหมือนกัน ทันไหม นะฮะ แล้วมุมที่มันเป็นมุมที่ฐานเนี่ย มันก็จะต้องเป็นมุมฉาก เพราะมันเป็นพื้นเรียบๆแบนๆนี่ออกไหม นะครับ มุมตรงนี้ก็ต้องเป็นมุมฉากทั้ง 4 มุมนี่แหละ แต่ครูก๊อบเขียนมุมเดียว นะฮะ ถ้าดูแค่นี้ เราหาด้าน AC ได้ไหม นะครับ ดูแค่นี้หาด้าน AC ได้ไหม คือ อันนี้ A ใช่ไหม อันนี้ D นะครับ แล้วก็มาทางนี้คือ C ตรงนี้คือ 1 หน่วย ตรงนี้คือ 1 หน่วย เพราะฉะนั้นจาก A มา C เนี่ย เราหาได้ไหม เราพีทาโกรัสได้ไหมว่า AC มันก็คืออะไรฮะ root 2 ใช่ปะ มาจากไหน นะฮะ AC มันก็จะมาจาก นี่นะ พีทาโกรัสนะครับ1กำลัง2บวก1กำลัง2เพราะฉะนั้นด้าน AC คือ root 2โอเคนะฮะ เราได้ตรงนี้แล้วนะ ตรงนี้คือ root 2นะครับครูก๊อบก็เขียนลงไปเลย ทันไหมฮะ อันนี้ตั้งใจอธิบายช้าๆให้เราดูมิติไปพร้อมๆกัน นะ โอเคตอนนี้เรารู้แล้วว่าฐานมันยาวด้านละ1หน่วย1หน่วยเท่ากันนะครับ ต่อมา เรามาดูความสูงของกล่องบ้าง นะความสูงของกล่องคือการวัดระยะตามแนวแกน Z นะฮะ ก็คือวัดระยะจากตรงนี้ขึ้นมาแสดงว่าค่าที่เปลี่ยนแปลงคือค่า z เดิมทีเนี่ย z เป็น 0 พอมาถึงจุด E แล้ว z เป็น 2 แสดงว่าระยะในแนวดิ่งตรงนี้คือ 2 หน่วย เปลี่ยนจาก 0 ไปเป็น 2 โอเคไหมฮะ นะได้ตรงนี้เป็น 2 หน่วย มองออกไหม นะกำลังหาระยะเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้กำลังวัดระยะเต็มไปหมดเลย คำถามคือตอนนี้น้องๆทราบไหมว่า CE ยาวกี่หน่วย C อยู่นี่ E อยู่นี่ น้องๆหาได้ไหมครับว่า CE เนี่ยยาวกี่หน่วย นะครับ ก็ถ้าเรามองมันเป็นมุมฉาก ตรงฐานอย่างนี้มองผิวด้านข้างเฉพาะสามเหลี่ยมด้านข้างที่อยู่ด้านข้างเนี่ย เราลองเอามาวาดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากต่างหากนะ ฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ วาดยังไงดี ประมาณนี้ นะฮะ ลองเปรียบเทียบกันนะ ถ้าตรงนี้คือจุด C นะครับเนี่ยจุดนี้เอามาไว้ตรงนี้ แล้วก็ข้างบนคือจุด E อันนี้คือจุด D เรารู้มาว่าตรงนี้คือ 1 ใช่ไหมเนี่ยฐานตรงนี้ แล้วก็ความสูงคือ 2 ใช่ไหม ดังนั้น CE คืออะไร CE เนี่ยตรงนี้นะ ก็หาด้วยทฤษฎีพีทาโกรัสก็คือ1กำลัง2บวก2กำลัง2ใช่ไหม ดังนั้น CE ของเราก็คือ root 5เห็นไหมฮะเราจะได้แล้วว่า CE เนี่ยเส้นทะแยงมุมของเราตรงเนี้ย คือ root 5เก็บให้ได้ก่อน นะตรงนี้ต้องหาด้านที่จำเป็นนะถ้าใครคิดเลขเก่งๆเนี่ยมองปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลขหลุดออกมาหมดแล้วตรงนี้รูท2ตรงนี้รูท5นะแล้วระหว่างเส้นรูท2กับเส้นรูท5เนี่ยมันจะทำมุมเซตากัน นะครับมันทำมุมเซตากันแล้วยังไง เขาถามเกี่ยวกับเซตาตรงนี้เขาถามเซกเซตา นะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยครูก๊อบอยากจะให้น้องๆเนี่ยดู เส้นที่ครูก๊อบจะลากเพิ่มเส้นหนึ่งคือ จาก A ไปหา E เนี่ยครับน้องๆนะ จาก A ไปหา E เนี่ยมันเป็นเส้นที่ จะบอกว่า เส้นเนี้ย ถ้าเราลากขึ้นมาทำไมมันลากยากจัง <laughs> เราลาก A ไปหา E เนาะตรงนี้ เราจะเห็นว่ามันจะเกิดสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง นะที่มีมุมที่ฐานตรงนี้ นะเป็นเซตาด้วย เพราะว่าเส้นนี้กับเส้นนี้มันจะเท่ากันเห็นไหมมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบนๆที่พาดอยู่เป็นไส้ในของกล่อง นะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เส้น AE เนี่ยมันเป็นเส้นทะแยงมุมของผิวข้าง และเส้น CE เนี่ยมันก็เป็นเส้นทะแยงมุมของผิวข้างเหมือนกัน มันทำให้เราอ่ะได้สามเหลี่ยมรูปนี้ นะฮะได้สามเหลี่ยมรูปนี้โดยที่มุมตรงฐานเนี่ยเป็นเซตาทั้งคู่ แล้วก็ด้านตรงนี้เท่ากับด้านตรงนี้ นะครับเกิดเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วสวยๆ หนึ่งรูป นะเกิดเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วสวยๆขึ้นมานะฮะ เราก็เอาสามเหลี่ยมหน้าจั่วสวยๆตรงนี้มาคิดเดี๋ยวครูก็วาดให้ใหม่นะวาดให้ใหม่มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ก็คือมุมเนี้ยเซตามุมเนี้ยเซตา ฐานข้างล่างมันจะยาวรูท2ขอบด้านข้างมันจะยาวเท่ากันรูท5เพราะว่ามันต่างก็เป็นเส้นทะแยงมุมของผิวข้าง ข้างบนเนี้ยคือมุม E นะข้างล่างตรงนี้คือ A ตรงนี้คือ C พอเข้าใจไหมมันคือภาพเดียวกันเนาะแต่ถอดเอาแต่สามเหลี่ยมออกมานะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าครูก๊อบผ่าครึ่งนะผ่าครึ่งอีกทีนึงเอาเฉพาะรูปนี้มาคิดมันก็คือสามเหลี่ยมครึ่งซีก โอ้โหมันผ่าแล้วใหญ่ขึ้นนะฮะไม่เป็นไรเนาะผ่าออกมาตรงนี้คือมุมเซตาถ้าเราผ่าครึ่งเนี่ยด้านล่างมันก็จะแบ่งครึ่งด้วยเหลือแค่รูท2ส่วน2ใช่ไหมด้านล่างอ่ะของเดิมมันรูท2เราก็แบ่งครึ่งส่วนด้านข้างตรงนี้คือรูท5ถูกไหมครับเราจะได้รูปนี้ออกมาจากสามเหลี่ยมในกล่องคำตอบจะอยู่แถวๆนี้นะฮะคำตอบจะอยู่แถวๆนี้นะครับจากรูปนี้นะจากรูปนี้นะเราจะได้ว่าคอสเซตามันคือชิดกับฉากนะครับชิดส่วนด้วยฉากซึ่งชิดก็คือด้านล่างนะชิดก็คือรูท2ส่วน2เพราะฉะนั้นอัตราส่วนคอสมันจะเป็นรูท2ส่วน2แล้วก็ฉากเนี่ยมันก็คือรูท5ถูกไหมฮะนี่คือคอสเซตานะแล้วถ้าเราจัดตัวเลขนิดนึงนะครับมันก็คือเท่าไหร่ฮะกลับเศษเป็นส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณมันก็คือรูท2ส่วน2คูณกับ1ส่วนรูท5ใช่ไหมอันนี้คือคอสเซตาแต่อย่าเพิ่งคิดเลขนะฮะอย่าเพิ่งคิดเลขเพราะว่าสิ่งที่โจทย์เขาถามจริงๆคืออะไรน้องกลับไปดูโจทย์นะฮะเขาถามเซกเซตาเซกเซตามันเป็นอะไรกับคอสฮะเซกเซตามันเป็นส่วนกลับใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรากลับเศษส่วนตรงนี้นะฮะกลับเศษส่วนนี้เราก็จะได้ว่าเซกเซตาทางขวาก็แค่กลับเป็น2รูท5ส่วนรูท2เห็นไหมฮะแต่ว่าเลขแบบนี้มันไม่มี choice เนาะเราก็ต้องมาจัดรูปโดยการเอารูท2มาคูณบนคูณล่างเพราะฉะนั้นตัวนี้คูณกันก็จะเป็นรูท10ข้างล่างอ่ะรูทคูณรูทก็จะเหลือ2แล้วก็ตัดนะครับสรุปแล้วเซกเซตาของข้อนี้นะฮะมันก็คือรูท10ได้คำตอบนะไม่รู้ทำไมมาจบด้วยสีฟ้า <laughs> นะครับเข้าใจไหมฮะคือเราไปหาความยาวด้านมาก่อนหาความยาวด้านแล้วมันจะได้สามเหลี่ยมนะได้สามเหลี่ยมเราก็เอาสามเหลี่ยมออกมาหาค่าคอสอะนะครับพอเราได้ค่าคอสเราก็กลับเศษส่วนเป็นเซกแล้วก็ตอบเลยนะครับรูท10มันคือช้อยที่3อย่างเงี้ยนะเซกเซตาคือรูท10ทันไหมครับ มาไล่เรียงรีวิวกันอีกสักรอบหนึ่งนะไล่กันอีกสักรอบหนึ่งสิ่งแรกที่น้องๆจะต้องทำก็คืออ่านสเกล นะเขาจะให้มาบางจุดเห็นไหมเขาจะให้แบบจุดนี้จุดนี้จุดนี้ให้มาบางจุดน้องๆก็ต้องอ่านสเกลจุดที่เหลือที่จำเป็น แล้วก็หาระยะนะครับเนื่องจากฐานมันด้านละ1และ1 1เส้นทแยงมุมก็เป็นรูท2พอมาดูผิวข้างอะฮะฐานมันคือ1กับ2ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเส้นทแยงมุมผิวข้างก็คือรูท5ดังนั้นเส้นทแยงมุมอีกด้านหนึ่งมันก็มีไซส์กล่องเดียวกันก็คือรูท5เท่ากัน เราก็เอาสามเหลี่ยมสีฟ้านี้ออกมาเขียนใหม่แล้วผ่าเอาครึ่งรูปมาผ่าเอาครึ่งรูปมาหาค่า cos พอหาค่า cos ได้กลับเศษส่วนเป็นค่า sec sec เซตาเท่ากับรูท10ก็เป็นคำตอบ ลองดูทำอีกรอบหนึ่งดีไหมทำด้วยตัวเอง อ่านด้วยตัวเอง นะฮะข้อนี้ก็อธิบายยาวไม่ใช่แหละ ไม่ได้ยากนะไม่ได้ยากแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ชินกับการอ่านภาพที่มันเป็นแกน x y z ที่มันเป็น3มิตินะอันนี้ยังดีนะ อันนี้ยังดียังอยู่ใน quadrant หรือ octant ที่1นะก็คือทุกอย่างเป็นบวกหมด x เป็นบวก y เป็นบวก z เป็นบวกนะดีนะมันไม่หลุดไปอยู่ ในส่วนที่ติดลบบางตัวนะฮะอันนั้นจะยุ่งยาก นะก็ลองพยายามเพ่งรูปนี้ให้ดีๆนะครับเพ่งรูปนี้ให้ดีๆว่าสามเหลี่ยมนี้มายังไงได้ยังไง โอเคครับสำหรับใครงงตรงไหนมีคำถามอะไรสอบถามก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคอมเมนต์กันเข้ามา หรือดูแล้วรู้สึกยังไงเข้าใจไม่เข้าใจอะไรนะครับก็แจ้งกันเข้ามาได้แต่อย่าบ่นนะครับอย่าบ่นอย่า complain อย่าต่อว่าเดี๋ยวเสียกำลังใจนะครูก๊อบยิ่งอ่อนไหวอยู่นะเสียกำลังใจง่าย อ่ะนี่ก็ตั้งใจทำมาให้ดูกันโอเคครับน่าจะได้ความรู้น่าจะได้มุมมองบางอย่างบ้างแหละเนาะ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะเข้ามาศึกษาไปพร้อมๆกันแล้วก็อย่าลืมซ้อมทำเองด้วยนะฮะฝากกด Subscribe กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งไว้นะแล้วก็ฝากสนับสนุนช่องตามช่องทางใต้วิดีโอข้างใต้นี้ด้วยนะครับอยากดูคอร์สเรียนออนไลน์ว่ามีคอร์สอะไรบ้างไปดูได้ที่เว็บไซต์ matholdschool.com นะครับอยากเรียนพิเศษอยากให้ช่วยสอนติวสอบ2ชั่วโมง10ชั่วโมงรายเดือนรายเทอม ก็ทักไลน์มาคุยกัน นะฮะจับกลุ่มก็ได้เรียนเดี่ยวก็ได้ ฝากคอร์สไว้ด้วยฝากคลิปไว้ด้วยนะฮะฝากช่องไว้ด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันครับ ข้อ16จบแล้วครับ